สวัสดีครับสวัสดีอีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมประเด็นการจับสิ่งที่น่าสนใจนะครับรวมถึงฟันธงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เป็น matchday ที่ 7 ครับมี คู่ที่เราต้องติดตามกันหลายคู่มากเลยตั้งแต่ในคู่แรกคู่เร็วนะฮะลิเวอร์พูลเจอกับทางคริสตัลพาเลสแมนซิตี้ก็ลงสนามนะครับอาร์เซนอลด้วยนะครับรวมถึงบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับที่วิลล่าพาร์คแอสตันวิลล่าเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีอะไรน่าสนใจบ้างครับรวมถึงการฟันธงในแต่ละคู่ คลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบเลยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เปลี่ยนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางของ Eka Channel แบบนี้นะฮะช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกครับคู่ของคริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูลครับสิ่งที่น่าสนใจคือฟอร์มการเล่นของไรอันกราเฟนแบกและโมซาลาห์กำลังลูบปากอยู่เลยนะฮะ แน่นอนครับลิเวอร์พูลครับ เป็นที่ 1 ก่อนเกมที่เจอกับทางคริสตัลพาเลซครับถ้าพวกเขาชนะได้ก็ยังคงเป็นที่ 1 เหมือนเดิมฮะแล้วในเกมนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์เองก็ไม่อยากจะให้ทีมพลาดนะครับ ก็มีการกำชับกำชาลูกทีมว่าเฮ้ยท่านเล่นต้องเล่นเหมือนซ้อม ต้องเน้นต้องหนักต้องแม่นต้องเด็ดขาดในแต่ละจังหวะที่ทีมผ่านบอลทีม cross บอลและทีม assist รวมถึงการยิงประตู แน่นอนเกมนัดนี้ครับจับตาฟอร์มการเล่นของไรอันกราเฟนแบก ยิ่งเล่นยิ่งดีดีวันดีคืนฟอร์มการเล่นแบบเฮ้ยทำไมมันดูดีจังวะโอเค อาจจะมีบางช็อตบางช่วงนะครับที่มี ความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่มันน้อยมากครับภาพรวมถือว่าทรงดีเลยฮะไม่ว่าจะเป็นการรับบอลพลิกบอลการจ่ายบอลการประสานงานกับเพื่อนเรียกได้ว่าตอนนี้ไรอันกราเฟนแบกอยู่ในช่วงขาขึ้น พอขาขึ้นแบบนี้ครับทำให้เพื่อนที่อยู่รายล้อมรอบด้าน ก็เล่นดีตามไปด้วยอย่างอเล็กซิสแมคลิสเตอร์พอจับคู่กันก็เล่นดีตามไปด้วยนะครับดังนั้นถ้ากราเฟนแบกโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมนัดนี้มีโอกาสสูงนะครับที่ ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายชนะและโมซาลาห์ตอนนี้ลูบปากเลยครับเพราะว่าอะไรครับตาม stat ต่างๆโมซาลาห์เนี่ย ในเวลาที่เจอกับคริสตัลพาเลสนั้นถือได้ว่าทำผลงานได้ดีมาโดยตลอดครับในช่วงหลังๆสัก 11 นัดที่ผ่านมาโมซาลาห์ยิงไปถึง 8 ครับดังนั้น เจอกับคริสตัลพาเลสในเกมครั้งนี้ซีซั่นนี้บอกเลยว่ามีโอกาสที่โมซาลาห์จะมีชื่ออยู่บน scoreboard นะครับเพราะ คริสตัลพาเลสเกมรับยังมีความเปราะบางครับยังไม่นิ่งยังไม่แน่นพอดังนั้นในเกมนัดนี้ครับถ้าฟันธง เทไปทางลิเวอร์พูลเลยครับ สื่ออังกฤษกูรู commentator บอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะหวานเจี๊ยบนะฮะถ้าลูกแรกมาเร็วลูก2ตามมาแล้วไม่เสียประตูง่ายๆ ซึ่งเกมรับของลิเวอร์พูลก็ดูดีอยู่แล้วดังนั้นก็ ฟันเอาไว้ที่น่าจะชนะคริสตัลพาเลซอยู่ประมาณ2สกอร์นะครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่3-1ครับทีนี้ไปดูคู่ที่2ไปบิ๊กแมตช์เลยครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งจะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับสิ่งที่ต้องจับตา นั่นก็คือเกมนัดนี้จะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงว่าการตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ หรือต้องเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่จบเกมนี้ครับ การมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับของทางแมนยูนี่บอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับถ้าย้อนกลับไปสัก 3-4 ซีซั่นก่อน เยือนวิลล่า แมนยูคิดถึงชัยชนะได้ วิลล่าในตอนที่มีสตีเฟนเจอราร์ดอันนี้ไม่ได้ดูถูกดูแคลนสตีเฟนเจอราร์ดเลยนะครับ นะฮะแต่ว่าในการคุมทีมการเป็นกุนซือของเจอราร์ดเนี่ยยังดูเบาไป แต่มันไม่ใช่นะครับในยุคนี้เพราะวิลล่าเมื่อมีอูไนเอเมรี่โอ้โหกลายเป็นทีมแพ้ยากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในบ้านที่วิลล่าพาร์คเนี่ยเปรียบเสมือนป้อมปราการเหล็กเลยนะครับคุณต้องเก่งจริงแกร่งจริงถึงจะมาหยิบแต้มออกจากวิลล่าพาร์คได้ครับเพราะว่าถ้านับรวมทุกรายการนะครับเตะมา46เกมในวิลล่าพาร์คเนี่ย ยุคอูไนเอเมรี่ชนะไปถึง30นะครับ และตอนนี้วิลล่าเองก็เป็นทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้สนุกสนานนะครับทั้งในพรีเมียร์ลีกเองคุณก็รู้เวลาที่คุณเจอกับวิลล่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซิกเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อย เลือดตาแทบกระเด็นครับเกมล่าสุดวิลล่าเองก็ทุบเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกในทั่วยุโรปด้วยนะฮะ และตอนนี้คือวิลล่าอยู่ในช่วงขาขึ้น ไม่มีใครคิดถึงตกชั้นไม่มีใครคิดถึงกลางตารางครับไปอยู่ที่หัวตารางแล้วนะครับว่าจะจบแบบไหนยังไงอันดับที่เท่าไหร่แล้วแฟนบอลวิลล่ารวมถึงสื่ออังกฤษเนี่ยยกให้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด ของสโมสรแอสตันวิลล่าฟุตบอลคลับเลยนะครับในการเลือกอูไนเอเมรี่กุนซือระดับคุณภาพเข้ามาคุมทีมเมื่อกุนซือดีทีมก็จะดีดังนั้นเกมนัดนี้ที่วิลล่าเจอกับแมนยูอาจจะเป็นตัวสะท้อนอะไรบางอย่างไปยังเซอร์จิมกลุ่มอีนีออสครับว่าเฮ้ยต่อไปเราต้องเลือกให้ดี และเอริกเทนฮาก ก็คงจะไม่ใช่คนที่ใช่ของทีม ถ้าหากว่าวิลล่า ชนะสวยๆยัดเยียดความปราชัยให้กับทางแมนยูแบบหมดสภาพได้ในเกมนัดนี้ จับตาเรื่องนี้ให้ดีนะครับ มันจะเป็นตัวสะท้อนเลยครับว่าก็นี่ไงแมนยูคุณไปเอากุนซือที่ยังไม่ใช่ทองแท้มาคุมทีมคุณก็ได้แค่นี้ ดูสิวิลล่าตอนนี้เขาเป็นแบบไหน จากหนีตกชั้นอันดับ 17 ขยับขึ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ และตอนนี้คือกลุ่ม แชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วนะครับ แล้วสื่ออังกฤษบอกว่าเกมนัดนี้ มีโอกาสที่วิลล่าจะเอาชนะแมนยูนะครับเปอร์เซ็นต์นี่คือมากกว่า 50% กูรู commentator บอกว่าจะเฉือนเอาชนะ 2-1 บางที 2-0 แล้วถ้าเกมรับของแมนยูรั่ว ไม่มีสมาธินักเตะบางคนหัวเสีย กระฟัดกระเฟียดเกินไป ไม่ได้โฟกัสในเกมเนี่ย มีสิทธิ์นะครับที่แมนยูจะพัง และพังแบบ 2-0 ถึง 3-0 เลยทีเดียวนะฮะทีนี้ไปดูคู่ที่3แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับเมอร์ฟูแลมเจ้าสัวน้อยนะครับสิ่งที่น่าสนใจในเกมนัดนี้คือถ้าเป๊ป และทีมงานเลือกคู่กลางไม่ถูกต้อง บางทีอาจจะเหยียบเปลือกกล้วยลื่นล้มก็ได้นะครับนี่คือคำขู่คำเตือนเป็น warning ที่ส่งตรงไปถึงทางเป๊ปและก็ทีมงานเลยครับว่า เกมนัดนี้มันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรฟูแลม ช่วงหลังๆฟอร์มดีนะครับ6เกมที่ผ่านมาชนะ3เสมอ2แพ้1 1นัดที่แพ้คือโดนยิงช่วงท้ายเกมนะครับกับทางแมนยู เสียประตูเท่ากับอาร์เซนอลเก็บคะแนนในบ้านเท่ากับแมนซิตี้และตอนนี้อยู่ในพื้นที่ยุโรปด้วยนะครับดังนั้น เป๊ปต้องคิดนะครับว่าคู่กลางที่จะใช้งานแทนที่โรดรีที่เจ็บยาวไปเนี่ยจะเป็นใคร เพราะตอนนี้เป๊ปเนี่ยใช้ริโก้ลูอิสนะครับมาริโอโควาซิชอยู่ในเกมที่เจอกับทางนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีก แล้วอีคายกูดูกันนะครับกับมาริโอสนูเนสในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนในเกมนัดนี้ที่เจอกับฟูลแลมเนี่ยจะใช้ใครดีแล้วแดนกลางของฟูลแลมก็ไม่กระจอกไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นชุดที่แข็งโป๊กเลยนะครับดังนั้นคู่กลางตรงนี้ถือว่าสำคัญมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆถ้า แมนซิตี้แพ้ ให้กับทางฟูลแลมในแผงมิดฟิลด์เก็บจังหวะ2ไม่ได้โดนโจมตีจากจังหวะ counter attack มีสิทธิ์ที่จะโดนคาบ้านเหมือนกันนะครับหรือว่าเสียแต้มให้กับฟูลแลม อะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่สื่ออังกฤษเขามองเลยครับว่าการเลือกของเป๊ปในครั้งนี้จะเป็นการเลือกที่ มีความหมายมากๆว่าเขาใช้ใครเป็นคู่กลางตรงนี้ นะครับแล้วการฟันธงสื่ออังกฤษกูรูบอกว่ามันจะไม่ใช่เกมที่แมนซิตี้เล่นกันอย่างสะดวกสบายมันจะไม่ใช่เกมที่ แมนซิตี้ชนะขาดลอย มันไม่ใช่เช่นนั้นครับมันจะเป็นเกมที่อึดอัด แล้วก็เจาะลำบาก ต้องลุ้นกันทุกวินาที นะครับเกมรับก็ต้องช่วยกันด้วยเพราะว่าฟูลแลมเองก็ มีทีเด็ดหลายคน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ยังเชื่อว่าซิตี้จะเอาตัวรอด จากในเกมนัดนี้ได้แต่จะเป็นแบบบิดเบียดเชือด คือจับคออะไรประมาณนี้อยู่ที่สกอร์ 1-0 และ 2-1 ครับ คู่ที่ 4 ครับ ไปกันที่ King Power Stadium นะครับ Leicester City เจอกับทางบอร์นมัธนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ แฟนบอลเลสเตอร์สาวกจิ้งจอก ต้องฝากความหวังเอาไว้ที่นายประตูเฮอร์แมนเซน เพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้แมตต์เฮอร์แมนเซนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ ช่วยเซฟชีวิต ให้กับเลสเตอร์มาหลายเกมมาก ต่อให้ว่าเลสเตอร์เป็นทีมที่มีระบบที่ดี มีตัวรุกที่ดี แต่อย่างที่บอกครับ ว่า เลสเตอร์ยังมีปัญหาเรื่องของเกมรับ ในเกมที่เจอกับทางเอเวอร์ตันเนี่ย เลสเตอร์นี่โดนเอเวอร์ตันล่อเป้า ในเกมนัดเดียวนะครับถึง 16 ครั้งนะครับ นี่ถือว่าเยอะนะฮะ และมีเซฟสำคัญถึง 4 เซฟนะครับ ยังดีที่ว่านัดนั้นเอาตัวรอดได้ ในเกมล่าสุด เจอกับอาร์เซนอลโดนตัวรุกของอาร์เซนอลล่อเป้าไปถึง 36 ครั้งครับ แต่แมตต์เฮเมอร์เซนเนี่ยช่วยเหลือทีมได้เยอะมากครับ เซฟไปถึง 13 ครั้งนะครับในการเซฟสำคัญ เท่านั้นไม่พอเจอสเปอร์กับ 5 เซฟฟูลแลมกับ 4 เซฟ วิลล่าจัดไป 3 เซฟคริสตัลพาเลซจัดไป 2 เซฟ และเจอกับบอร์นมัธ ใช่ว่าบอร์นมัธจะทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่บอร์นมัธทีมนี้ มีความหลากหลายในการเล่นแล้วจะโดนทดสอบแน่ๆสำหรับเกมรับของทางจิ้งจอกครับ ดังนั้นถ้าเลสเตอร์อยากจะได้แต้มติดไม้ติดมือในนัดนี้ ก็ต้องพนมมือรับภาวนาให้แมตต์เฮเมอร์เซน ผีเข้าอีกครั้งหนึ่งครับ คู่ที่ 5 คืออาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับมือเจอกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับสิ่งที่น่าสนใจในเกมนัดนี้คืออาร์เซนอลมีโอกาสหวานเจี๊ยบสูงครับแล้วคนที่อาจจะทำประตูได้เยอะ ของทีมในเกมนัดนี้คือคายฮาเวสครับอย่างที่บอกครับอาร์เซนอลพลาดไม่ได้ในแต่ละเกมเลยนะครับถ้าเจอกับทีมที่อ่อนชั้นกว่าทีมรองบอลกว่านะครับดังนั้นต้องเก็บ3คะแนนให้ได้สถานเดียวแล้วถ้ามีโอกาสยิงเยอะๆชนะเยอะๆเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องทำแล้ว อาร์เตต้ากับทีมงานก็ต้องคาดหวังบรรดาตัวสำรอง แล้วนักเตะทุกคนที่ต้องการเรียกความมั่นใจในเกมลักษณะแบบนี้ครับเกมที่เจอกับทีมท้ายตารางเนี่ยต้องจัดและ ใครบางคนที่ยิงไม่ได้เลยต้องจัดในนัดนี้ใครบางคนที่แอสซิสต์ไม่เจอเลยต้องมาในนัดนี้และใครบางคนถ้าอยากจะยิงเยอะๆ เพื่อเป็นการต่อยอดมั่นใจก็ต้องเอาในนัดนี้ครับเกมนัดนี้สื่ออังกฤษบอกว่ามีโอกาสที่คายฮาวเวสจะเป็นคนทำประตูมีชื่อบน scoreboard แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้เขาก็กลับมาเล่นได้ดีเข้าฝักเข้าฟอร์มในเกมล่าสุดก็เพิ่งรับตำแหน่ง Man of the Match ของทีมได้รวมถึงตอนนี้นะครับ9นัดทุกรายการ ซัดไปแล้ว5ประตูครับแล้วดูจากทรงดูจากฟอร์มดูจากความเหนียวหนึบของทางนักบุญบอกเลยว่าค่อนข้างยากมากนะครับที่นักบุญจะกลับแดนใต้ด้วยการมีแต้มติดกระเป๋าเกมนัดนี้ฟันธงนะครับสื่ออังกฤษกูรูบอกว่าสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าอาร์เซนอลยิงได้เม็ด1-2มามีสิทธิ์ไหล ไปเลย3-0เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ที่ 6 คือสเปอร์ไปเยือนไบรตันถึงแดนใต้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือสเปอร์คุณห้ามพลาด ฝากความหวังเอาไว้ที่เบรนจอห์นสันและตัวรับอย่างมิกกี้แฟนเดอร์เฟนเบรนจอห์นสันครับโดนด่ามาเยอะมากเลยนะครับช่วงที่ผ่านมาโดนด่าว่าเป็นของปลอมเป็นปีกทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าช่วงหลังๆครับเบรนจอห์นสันคือ คนที่ทำให้สเปอร์เก็บผลลัพธ์ที่ดีได้ ทำไปทำมา ยิงติดต่อกัน4เกม ยิงในเกมเจอกับโคเวนทรียิงในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดยิงในเกมเจอกับการาบักยิงในเกมเจอกับแมนยูที่ถล่มยับ นี่คือตัวเลือกตัวความหวังที่ดีที่สุดในเวลานี้ของทางสเปอร์แล้วนะครับส่วนเกมรับ ที่ต้องไม่เสียเวลาเจอกับไบรตันก็ต้องฝากความหวังเอาไว้ที่มิกกี้แฟนเดอร์เฟน ที่ตอนนี้มิกกี้แฟนเดอร์เฟนเนี่ยคือเสาหลักเป็นหัวใจที่ขาดไม่ได้จับคู่กับคริสเตียโรเมโรได้อย่างลงตัวแล้วก็เหนียวแน่นด้วยแล้ว เป็นนักเตะที่มีความหลากหลายเปิดบอลแม่นเปิดบอลได้ดีลูกโหม่งก็ทำได้ดีพาบอลตะลุยขึ้นมาข้างหน้าเหมือนในเกมที่ ผ่านบอลให้ทีมได้ประตูในเกมเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรประมาณนี้เกมนัดนี้ครับ สื่ออังกฤษบอกว่ามีโอกาสที่สเปอร์ได้ลุ้นแต้มกับทางไบรตันเหมือนกันถ้าหากนักเตะ2คนนี้ โชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะครับพวกเขาฟันธงเอาไว้ว่าน่าจะจบลงด้วยการผลเสมอนะครับอยู่ที่1-1เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วปิดท้ายในคู่ของ everton นะครับ everton เจอกับนิวคาสเซิลนะครับสิ่งที่น่าสนใจในตอนนัดนี้คือ ชอนไดส์ได้11ตัวจริงที่ใช่แล้ว นะครับต้องสานต่อจากในเกมที่เอาชนะในเกมล่าสุด แล้วเจอกับนิวคาสเซิลเนี้ย ถ้าทำได้ 3 คะแนน น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของ everton เลย ตอนนี้นะครับจอห์นไดส์ ได้ตัวจริงที่ใช่กองหน้าตัวเป้าเป็นโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินซ้ายเป็น NDI นะครับที่ยิ่งเล่นยิ่งดีเล่นช่วยเกมรับได้ด้วยนะครับเป็น speed ต้นดีมากความเร็วความคล่องตัวความปราดเปรียวมีครบเลยและยิงประตูก็ได้แอสซิสต์ก็ดีตรงกลางอันนี้ชัดและ ดไวส์แม็กนิลนะครับเป็น playmaker ของทีมและ แม็กนิลพอได้ยืนอยู่ตรงกลางวิสัยทัศน์ในการยิงประตูถือว่ากว้างมากขึ้นทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะส่องประตูได้ทุกเหลี่ยมมุมมากขึ้นแจ็คแฮริสันน่าจะขยับมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับส่วนคู่กลางเนี่ยมองกาล่ากับดูกูเร่ได้เป็นคู่กันมองกาล่าเองก็ดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นการดึงตัวที่ถูกคนถูกต้องถูกจุดนะครับส่วนคู่เซนเตอร์เป็นเจมส์ทาคอฟสกี้กับทางเจอราร์ดเบรนท์เวทที่กลับมาแล้วปั๊บ ทีมได้3แต้มทันทีแต่ก็ต้องเช็คฟิตเจอราร์ดเบรนท์เวทหน่อยนะครับเห็นมีข่าวว่าเจ็บในช่วงซ้อมเบาๆนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ไหวปุ๊บจะเป็นไมเคิลคีนพอเป็นไมเคิลคีนเนี่ยบอกเลยว่าชิบหายไวป่วงแน่นอนแต่ถึงอย่างไรครับตอนนี้การได้3แต้มในเกมล่าสุดทำให้ความมั่นใจเพิ่มแล้วก็ดูดีขึ้นแล้วเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยถือว่ายากยากเหมือนกันครับแต่ถึงอย่างไรครับซีซั่นก่อน everton ได้แต้มจากนิวคาสเซิลถึง4คะแนนดังนั้นนี่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สนุกอีกคู่หนึ่งเลยครับแต่ สื่ออังกฤษกูรูบอกว่าเกมนัดนี้นิวคาสเซิลเองก็มีดีมีทีเด็ดที่ขาด ส่วนเอเวอร์ตันได้เล่นในบ้านน่าจะสู้สุดใจเหมือนกันแล้ว ตัวหลักหลายคนก็ทยอยกลับคืนมาคู่นี้น่าจะจบลงด้วยผลเสมอ 2-2 แฟนเอฟแฟนนิวโอเคไหมครับถ้าเป็นผลเสมอแบบนี้ นั่นคือทั้งหมดครับการจับประเด็นก่อนเกมการฟันธง คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ